สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวดาวบ้านนา
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง พ้อกันตอนสวยๆ สิมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวพี่น้อง เนื้อหมูมาเฮ็ดเนื้อแดดเดียวไว้
มื้อนี้
ตากแห้งไว้พี่น้อง
แม่น มื้อนี้มาทำเนื้อหมูแดดเดียว ทุกเทื่อกะเฮ็ดแต่เนื้อหยังก็ได้ ทำแต่เนื้อวัวเนาะ มื้อนี้มาทำเนื้อหมูบ้าง โอ้ ตกลงมา
พอได้ปิ้งกิน แต่น้องน้ำกินได้พี่น้องเอ้ย
แม่น กินหยังกะ โอ้ย ช่วงนี้ยังบ่ปกติอยู่ ตอนนี้กำลังตำหัวสิงไคแล้วกะกระเทียมพี่น้องเอ้ย
กำลังตำ กำลังตำพี่น้อง สมุนไพร
มื้อนี้หมู 1 กิโลเลยล่ะนี่ ไหวๆๆๆ เจือนลงมา <laughs> กระตุกกระตาก็ได้ นี่ เนื้อหมู เนื้อหมูบ่อยากงามปานใดเด้อ เพราะเฮาซื้อมาแล้วกะใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มาเฮ็ดเนื้อบัดนี้ เนื้อแดดเดียว ส่วนผสมบ่าวดาวก็ใส่ลงไปแล้ว หอมแน่นอน เพราะว่าเฮาใส่หัวสิงไคพี่น้อง แต่ว่าเห็นเขาเจ้าทำเนื้อแดดเดียวน่ะ แล้วแต่สูตรเนาะ บางเทื่อก็บ่ใส่ บางเทื่อก็ใส่ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มัก รสชาติ
สูตรมันบ่ตายโตดอก
แม่น
แนวใดก็ใส่นั่น
แม่น
แป้งนัวเพราะว่าใส่น้ำมันนั่นแหละ
ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ใส่เกลือ ที่สำคัญใส่เกลือ เกลือนี่ก็ใส่ จะได้เติบอยู่ ถ้าเราบ่ใส่มันจะอันนั้น ใส่รสดีลงไปจักหน่อย รสดีก็ตั้งแต่แม่ฝากมาให้ พอดีเบิดบ่ ใส่จักหน่อย
เบิดเลย
จะได้ขูดบ่ <laughs> เบิดแล้วบ่ กระปุกอันคลอโรฟิลล์ แต่ว่าเอามากินเบิดแล้วก็เอามาใส่รสดี น้ำมันหอยยังอยู่ติ
จักแล้ว
ยังเตือมันยังบ่ <laughs> ลุ้นกันว่ามันสิมีบ่ โอ้ มีเฉย พอ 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 บ่ใส่หลายน้ำมันหอย ขออนุญาตใส่มือเลย
ใส่มือเลย
เพราะว่ามือกะล้างแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเองในครอบครัวเนาะ บ่ว่ากัน นี่ คั่นให้เข้าเกลือ แป้งนัว หอม กระเทียม
ใส่งาอยู่บ่
ใส่อยู่ จะใส่งานำพี่น้อง เพื่อว่ามันสิแซ่บ ใส่งามันก็สิออกหอมไปจักหน่อย เห็นหั่น ตอนเฮาทำงานเนาะพี่น้องเอ้ย ซื้อเนื้อหมูแดดเดียวนั่นแหละ กินกับข้าวเหนียว แล้วก็แล้วไปมื้อๆ เพราะว่าเฮาไปทำงานเนาะ เฮาต้องประหยัดค่าใช้จ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
แล่นนำงาน
แล่นนำงาน แม่น เลิกงานมาก็กลับห้อง บางมื้อก็กิน เพิ่นเหลือกินเพิ่นแล้วก็บ่ได้ซื้อกับข้าว บางมื้อก็ดี เฮาก็บ่ได้ถือเนาะ เฮาก็ประหยัดหั้นนะ ก็บางมื้อก็บ่เหลือเพิ่นก็ซื้อกิน บางเทื่อก็ข้าวเพิ่นเหลือในหม้อก็ตักมากินอยู่ห้อง เพิ่นเหลือนิดหน่อยเด้เพิ่นว่า ถ้ามื้อใดเพิ่นกินบ่เหลือก็ซื้อข้าวในเซเว่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ข้าว สิมีข้าวสวยขายอยู่
เขาเจ้าฟิตให้บ่ เขาเจ้าอุ่นให้บ่
นั่นแหละ แล้วเขาก็อุ่นให้ เพราะว่าเฮาเลิกงานมาก็เนาะ ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วก็อยากเลิกแน่ เพราะว่าถ้าสิไปตลาดก็ทันอยู่ แต่ว่ามันก็ไกลจากบ่อนเฮาอยู่ ค่ารถค่าหยังไปอีก ก็เอาที่สะดวก โอ้ ชีวิตการทำงานก็สู้ทนอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย ทำงานแต่น้อยๆ จนใหญ่ เฮาก็สิได้มากลับมาอยู่บ้านตอนฮู้จักกับบ่าวดาวนี่แหละ คบกัน คันแม่นบ่ได้ฮู้จักกับบ่าวดาวก็ตะลุยตะลอน ปานนี้ก็ขึ้นมาคือเก่าหั้นแหละ <laughs> คันแม่นบ่ฮู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบนี่ก็สิบ่ฮู้ เจอหน้ากันก็บ่ฮู้จักกันซ้ำนะ คือว่าแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
บุพเพอาละวาดบ่
บุพเพอาละวาด <laughs> อาละวาด บุพเพสันติภาพ สันติอิหยังก็
<laughs> บุพเพสันติภาพ จักว่า
ใส่งานำเนาะจ้ะ จะได้หอมๆ งาขาวเด้อ ใส่งาขาวมัน นี่ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย บ่าวดาวเพิ่นใส่งาขาวลงไปก็ อื้อหือ คือๆ อยู่ได้ดาว คือสิแซ่บอยู่ได้
รสชาติมันสิเป็นจั่งใด
บ่ฮู้ว่ารสชาติสิเป็นแนวใดเนาะ เขาว่ามันอยากอันนะ บ่อยากพอรสดีเขาว่า ใส่หน่อยโพด รสดี พอดีเบิดดอก รสดีก็ได้ จนขูดกระปุกเอา <laughs> ขอบคุณแม่หลายๆ ที่ฝากมาให้ เพิ่นก็อยู่ต่างประเทศแล้วตอนนี้ ยังได้กินหลายเดือนเติบ กับเด็กๆ ก็เอาไปกินกับบักม่วงแหน่ น้องเนย น้องหลีด น้องเนยก็จักมื้อใดจั่งสิมาดอก เพราะว่านางก็ไปโดนเติบแล้ว หลายๆ คนก็ถามหา
บ่ส่งสิได้มาหา
<laughs> นางก็อยู่กับแม่นางพี่น้องเอ้ย
ก็นางอาจสิบ่ได้มาดอกพี่น้อง เพราะว่านางก็ใหญ่แล้วเด้ ใหญ่แล้วเขาเจ้าก็พอใช้งานได้แล้ว เขาเจ้าก็บ่ค่อยให้มาดอก
แม่น
ใหญ่แล้วเขาเจ้าก็
เฮาก็เลี้ยงดีที่สุดเลยเนาะดาว
แม่น
บอกสอน
บ่ต้องคล้องดอกพี่น้องเอ้ย บ่ต้องคล้อง บ่ต้องรอนางดอก จักมื้อใด
มื้อใดเห็นหน้าจั่งว่ามาบ่
บอกว่าบ่ต้องรอนางเลย เพราะว่านางไปอยู่พุ้น นางก็บ่ได้มี บ่ได้หยังนะ มิดใส่หม้อให้เลย
เฮาก็บ่ฮู้ข่าว
มื้อวานนี่บ่ คือมื้อใด แม่กับพ่อนางมา แต่ว่านางบ่ได้มา
มื้อซืนบ่ จักมื้อใดละ เห็นแม่นะกับพ่อ
ถือว่าใหญ่พอใช้งานแล้ว เขาเจ้าก็
แม่น
เลี้ยงได้
ส่วนน้อยก็ปะไว้นำเฮาก่อน
ปะไว้ ใหญ่แล้วเขาเจ้าก็เอาไปนะ ก็บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้องเอ้ย มันก็อยู่ส่วนเขาเจ้า บ่แม่นส่วนของเฮา มันอยู่ในการคุ้มครองของเขาเองแหละ เฮาก็ยังเหลือน้องหลีด พักเรียนมาได้กับโปโลแล้วแหละ จากนั้นก็ได้พักปีใหม่ได้ บ่แม่นมื้อนี้บ่ มื้อผูกแขนเนาะ
เออ จะว่าอยู่โรงเรียน จะว่ามีอิหยังไป
แข่งกีฬาได้
ก็
บ่ได้แชทหานาง บ่ได้โทรหานาง
โทรได้ โทรศัพท์อยู่หน้า
โทรศัพท์ก็ยังอยู่พี้ บ่ได้เอาไปเลยนะ โทรศัพท์ก็ได้ โอ้ย
โทรศัพท์นางปะไว้พี้ ตากใส่ผ้าแยงก็ได้ เออ
ยังงมมา
เพื่อป้องกันแมลงวันเนาะ
แต่ว่าจะสิได้บ่
เฮ็ดอะไร ทำไมเฮ็ดอะไรซะ
กินน้ำลายเฮ็ดอะไร
เอาเลยเลย ผู้ตากอยู่ตะนางใหญ่ๆ พู้น เออ ตัวนั้นแหละ ตากไปเลย
พี่น้อง เสี่ยงขนาดว่าปิวลงอีกแล้ว
<laughs> ก็ว่ามันสิหลุดแล้วนะ บ่เป็นหยัง เฮาเอาขึ้นหลังคาเฮา ทำเนื้อแดดเดียวไปกิน เวลาบ่มีแนวกินกันเนาะ
เสี่ยง ตกลงนี่แล้วจ้อย
นี่
จะเอามารสชาติได้แหละ ยังไม่ดูเลย ว่าตอนนะบ่ต้องห่วง ตอนเดียวก็กินได้
บ่าวดาวเพิ่นเฮ็ดอันตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเนาะมีความตั้งใจกันสิไปฝั่งไทย ว่าสิไปเที่ยวฝั่งไทยหั้นแหละ แต่บัดนี้บังเอิญผัดมีลูกก่อน ท้องก่อน แต่ก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวซ้ำ ตอนแรกว่ากะไว้เนาะว่าสิไปช่วงสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์นี่แหละ สิไปเที่ยวฝั่งไทย แต่อันนี้ก็งดไว้ซะก่อน โอกาสหน้า
งดเล่นกินเที่ยว
ซะก่อนพี่น้อง ว่าสิพาบ่าวดาวพาไปเที่ยวกรุงอยู่
บุญข่อยบ่ฮอดกรุง
<laughs> บุญข่อยฮอดทุ่งนาบ่ นี่แหละ ความตั้งใจก็ว่าสิพากันไปแบบใด ไปเที่ยวเอง เพราะว่าหนึ่งมากับพี่สาวก็อยู่พุ้น อยู่กรุงเทพฯ หลายๆคนก็ว่า พี่สาวกลับมาจากทำงานหรือยัง ว่าซั่น กลับมาแต่ละสาวพี่น้อง แต่ว่าพี่สาวนั่นน่าสิบ่ได้กลับดอก เพราะว่าพี่สาวก็เพิ่งลงไปหว่าง 2 เดือนนี่เอง ยังบ่ทันได้
กลับมา สิได้แต่ค่ารถนั่นแหละ
เออ ค่ารถค่าเดินทางก็เนาะ หลายพันเติบเด้
เงินก็ยังหายาก
เงินคุมื้อนี้ก็บ่ได้หาง่ายๆ เพื่อสิได้แต่ละบาทแต่ละกีบพี่น้องเอ้ย เฮาก็นี่แหละ ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายเอา อยู่กัน ยามลงนาก็สิได้มีปูมีปลา มีเห็ด มีหน่อไม้กิน มีจิหล่อไปเท่านั้นแหละ ยามนาบัดสิม่วนได้บัดนี้ ปิ้นลงทุ่งนาบัด ข้าวเขียวงามอุ้มทุ่มกับตาหน้าเบิ่งเนาะ อันนี้ช่วงยามแล้งพี่น้องเอ้ย ถ้าฝน ฝนก็ยังตกอยู่
ฝนก็ยังบ่ตกใส่แฮง ตกใส่น้อยเดียว
แม่น นี่พอดีแล้ว จะไปตากทางใดบัดนี้ ขึ้นหลังคาบ่ อ้าว นี่พี่น้อง บ่าวดาวก็สิเอาขึ้นหลังคา ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าปะลุง สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้ว สำบายดี